เอาละกำลังเดือดพี่น้องกำลังเดือด กำลังเดือดบัวบัว แกงบอนหวานหรือว่านางหวานใส่กับหมูสามชั้นพี่น้อง สิได้ที่เราเด้ยายบนสิปรุงละยายบนสิเอาผักขากับผักอีตูใส่ได้บ่านี่ ซิมันก่อน จางน้อยหนึ่งอยู่ เพื่อคนกินจางเพื่อคนกินเค็ม เดี๋ยวจะเอานี่ใส่ก่อนบัดนี้ นี่เด้พี่น้องตัวเอกของเฮา ก็คือใบนางรักกับ ยอดชะอม เด้พี่น้องเอ้ยมันบ่อืดเด้แนวกินว่าแต่เจ้าสิมีเงินซื้อบ่ หมูเห็ดเป็ดไก่ พริกเขียเกียปลาแดก ผักเผือกมีเบิดสุอย่างสุแนว นี่พี่น้องหอมทะลุจอเลยปะ โอ้หอมทะลุจอเลย ลูกไส้จามแล้วบัด แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาละปิดเลยเด้บัดนี้ ปิดเลยเด้บัดนี้ โอเคป่ะพี่น้อง สิไปใส่ ไปไหนกันอีก แซ่บแซ่บแซ่บ วันนี้ยายบนสิไปใส่ยายบนสิไปเอาดักแด้พี่น้อง เอาไว้นี่ห่อนห่อนห่วยห่วยกลับมาจังสิมากิน อันนี้ก็เป็นผักแป้น ผักแป้นกับบักเขือคืนเดี๋ยวสิมา คั่นลูกซ้ายมากบอกให้มันมาลอกมาล้างมาคั่นมันก็มาเฮ็ด เดี๋ยวยายบนสิไป เอาดักแด้จะข้าวกันพี่น้องบ้านญาติ
ยังก็ว่าไปซอยมันมีจะคันหนึ่ง
พี่น้องยายบนมาบ้านญาติบ้านโน้นขว
คือว่ากินให้มันเบิดบักนัด
แล้วเบิ้ งอันเข้าเจ้าก็เฮ็ดภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่เด้
มาถ่ายตำแตง
อันนี้สิเอาไปอันเฮ็ดเป็นน้ำ
ไปกิน
สมุนไพรน้ำอัญชัน
กินปลาจะไปกินกับดักแด้เด้อล่ะ
ว้ายเอาบักลิ้นฟ้าให้เอาไปกินกับบักดักแด้เด้อปะนะ อันยายบนสั่งเขาดักแด้สดๆพี่น้องแล้วเบิ่ง
ไปขัวเป็น
ดักแด้สดๆสิเอาไปคั่วแล้วก็โรยรสดี กินกับข้าวเหนียวห่อนๆตับกับตำบักหุ่งโอ้สุดยอดพี่น้องเอ๋ย
หาโชคคนมันหวานสิกินอีก
เนี่ยเขาสาวเอกเขาสาวอันสดๆกับหมอนี่ดักแด้น้อยเหรอดักแด้ใหญ่ดักแด้พันธุ์นี่น้อง
แก่กลาง
ดักแด้กลาง
บ่ใหญ่แค่บ่ใหญ่ขึ้นหมู่เขาขาย
พี่น้อง เบิ่งสิโชว์ให้เบิ่งข้าหยุ่งข้าใหญ่อยู่ละเบิ่ง
เขาเทมาให้เลย
เทมาให้เลยเขาต้องไปเซ้าหยุ่งเซ้าใหญ่ออกเด้อ
นี่หน่อยนะ
เบิ่ง พี่น้อง
ถือกินโลดไม่ข้างหนึ่งถือเอาแต่ต้น
จะไปเยอะกินนะ ก็เจ้าเทออกเอาเกียร์ไว้แกกระด้งแกหนึ่งฮะนะ จีกออกจ้ำจีกออกจ้ำนะ
ข่อยไปอยู่น้ำเขาข่อยเท้ากินหอนๆแท้เลย
เนาะ นี่นางนี่แหละเป็นคนไปเอามาให้ บ้านน้องขัวยาบ้านน้องขัวพี่น้อง
หุ่นมานี่สิว่า
ได้2 กิโลที่ไปปั่นกันกับนางซัน อันนี้แบบ อันนี้เป็นน้ำอันนี้เขาจะเพชรเป็นน้ำสมุนไพรเด่นพี่น้อง
มันทำบ่ได้ซ้ำร้อน เจ้าสุดท้ายเดี๋ยวมาให้ยอม
ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน มันมี FC ญาติผู้หนึ่งอยู่บ้านอันนั้น อยู่บ้านอันย่างทะเล แล้วหัวก็นอน มุ่งมอมแล้วหัวก็นอนไม่ยอม แล้วว่าคันมันเป็นตาได้คันมันบ่ตายเดี๋ยวคันสาวเดี๋ยวพี่สิโทรหาเด้อว่าซั่น แม่นบ่ได้น้ำเจ้าเจ้าก็ต้องจองคนอื่นไว้ให้น้ำแน่บ้านเจ้าอันสาวอ่ะซั่นเนาะ เขาผู้นั้นสาวผู้นี้สาวเดี๋ยวสิเดี๋ยวละมื้ออื่นมื้อนี่ละ
งาน
มันจะไป เฮ็ด statement แล้วนี่ล่ะสิ ขี่รถไปหาเรา หมักนัดพี่น้อง หมักนัดบานจ้ะ หมักนัดพญารู้นี่มาก
ทำ
มักกินหมักนัด
มาจังหวัดตาก
แกงบอนใส่ แกงบอนหวานใส่หมูสามชั้นมาหั่น ใส่ยอดผักอีตูกับยอดผักขาไปหั่นแซ่บอยู่ต่อไปสิกินเด้อว่าซั่น
เขาบ่ให้เฮ็ดได้เห็นงานก็แกนำเขาซื้อกระปวด ลุงผุดลุงบาน
ผู้ ใดจากไป
ลุงผุดลุงบานยายจอยพ่อใหญ่น้อย ลุงโมกกับกุบตะการนางขวดตอนยามแลง
หลายคนก็ดอก มันจะแห่งดี
ได้อยู่มื้อฮื้อล่ะเคยปอกไว้
บ้าง
มื้อวานเอามาเพิ่นก็ซะออกให้อยู่เอามาจนสิเที่ยงแล้วเนาะเที่ยงจนบ่ายโมงแล้วเมื่อวานเอามา
ดีอุ้มเครื่อง
ได้อุ้มเดียวยัดๆนี่
โอ้ยถ้าปนักจะมาเปิดงาม
ลงทุนไปจะบ่ไปใส่เงิน ค่ารถเกี่ยวท่านมีเด่น
พาลูกเจ้าเงินไม่โอน
หน้ามัน
อันนั้นไม่เย็บบวน
นี่ผลโอนให้วีคละ 3,000 ก็ซื้อกินเบิด
เดียวละ 3,000 ก็เจ็บ2 วิก
เท่ากับไว้ซะ 3,000 เอาไก่ไต้ตู่ซะสอง
พี่น้อง
นั่น
เดินบ้านเขาพากัน
ทำงานค่าไฟเขา
นั่นเขาตาเขา แดดลมล้มตกตะเวนตกดินละละเลี้ยบนผัดเลยมา เอาดักแด้ เขาตุ้มไปแล้วเด้เนี่ยพี่น้องเขาตุ้มไปแล้ว ทางออกไปประท้ายบ้านโน้นขวาวบ้านโน้นขวาวบ้านเขาน่ะอยู่ทางแยกพอดี โอ้ย ร้านหน่อยก็ได้ ออกมาหมู่บ้านนี่ เอาแย่ให้ตังเอาแย่ให้เงิน ใส่หลานอ้ายบักอ้ายอยู่ใส่
เจ้าของนะ
อยู่จะคนนี่
สาม
อยู่สามคนเอาให้คนละ20 บาท น้อยมาเอานี่น้อย เอาเงินเดียว เอามือไปให้บักอ้ายได้ลูกเด้อมึงเงี้ยเชียนะ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับไป ให้คนละ20 บาท เอาไว้ให้อ้ายนะ
มาไล่ดังขวกแล้วเนี่ยมันสิ
ถอยเด้อล่ะถอยเด้อมันสิเหยียบจากขวางเด้อลงมา
มาไล่ปืนเหรอเด้ป่ะน้อย
ลงมาเดี๋ยวพาเจ้าของตก เอาเงินใส่ตรงไว้ถ่ายอ้ายน้ำ20 บาท
ขี่ได้บ่ต้องให้ไปเนี่ยขวบลงแม่ ฝากกูไป